สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องน้าติ๊บ channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีเลือกซื้ออุปกรณ์ประกอบตู้ลำโพง Diy ครับผม อุปกรณ์ที่เราจะเลือกซื้อนะครับ หลักๆเลยก็ตู้ลำโพงเป็นชุดนี้ครับ ขนาดดอกสเปคนี้ที่ผมใช้ก็ขนาดดอกลำโพงจะเป็นสามนิ้วอันนี้ครับสามนิ้ว วงรอบสามนิ้วครับ ใส่เป็นดอก แอล จี จะพอดีเป๊ะเลย แต่ถ้าเป็นออร่าเราจะต้องขยายพอร์ตช่องลมนี้นิดนึง แล้วก็เสียงแหลมจะเป็น หนึ่งจุดแปด นิ้ว ถ้าเป็นสองนิ้วเราจะต้องเอาคัตเตอร์ครับกรีดตรงขอบเนี่ยครับ ขอบข้างๆให้มันกว้างขึ้น แล้วก็ขยายรูพอร์ตด้านในให้มันใหญ่ขึ้นจากเดิม แนะนำให้ซื้อเสียงแหลม หนึ่งจุดแปด นิ้วครับผม ร้านค้าก็ลิงก์ร้านค้าหรืออะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผม ใต้คลิปนี้เลย จะเป็นพอร์ตนี้ก็ประมาณนี้ครับผม รูพอร์ตหลัง พอร์ตรูลมจะออกด้านหลังครับผม เป็นงานดิบ ต่อไปก็จะเป็นดอกลำโพงขนาดสามนิ้วครับ แอล จี นี่ครับ เห็นไหมครับผม แอล จี นี่ครับ เป็น แอล จี Electric จะเป็นโค้ดของเขาครับ สี่โอห์ม สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ครับ ลักษณะดอกประมาณนี้เลย แม่เหล็กค่อนข้างใหญ่ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีดอกลำโพง มีตู้ลำโพงขนาดสามนิ้ว แล้วก็เป็นดอกลำโพง แอล จี สามนิ้ว อันนี้ผมเสียงแหลมเหลือครับ สั่งมาเกิน จะเป็น เอช เค เสียงแหลม เอช เค สองนิ้วนะครับ ก็จะเป็น สี่โอห์ม ยี่สิบ วัตต์ ตัวนี้ครับ เสียงแหลม ลิงก์ร้านค้าดอกลำโพงกับอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งทิ้งลิงก์การสั่งซื้อหรือร้านค้าให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ในคลิปเลย ต่อไปก็จะเป็น คาปาเสียงแหลมครับ เสียงแหลม แล้วแต่เราเลือกใช้ครับ ตัวนี้ก็ตัวละเจ็ดบาท ตัวสีฟ้า สามจุดสาม ไมโครฟารัด ร้อยโวลต์ ตัวนี้ครับผม สามจุดสาม ครับ ทนความร้อนได้ บวก หนึ่งร้อยห้า องศา ซี บี พี ครับผม ต่อไปจะเป็นสวิตช์ เปิดปิด on off ตัวละ ยี่สิบกว่าบาท อุปกรณ์ก็จะสั่งจากร้าน Diy Sound ครับผม ตัวนี้ก็ตัวสีส้ม สวิตช์ on off สิบห้า แอมป์ สองร้อยห้าสิบ วี เอ ซี อุปกรณ์ชิ้นต่อไป ตัวนี้จะเป็น คาปาซิเตอร์ สามสิบห้า โวลต์ หนึ่ง หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัด ตัวนี้ก็จะมา เอามาเพิ่ม ประจุไฟให้กับแอมป์นะครับผม ต่อไปจะเป็นสวิตช์ กดติด ปล่อยดับ เอาไว้ต่อกับตัวเช็คแบตนะครับผม อันนี้จะเป็น แจ็คเสียบชาร์จ ดี ซี ครับ นี่ครับ เป็นรูชาร์จ อันนี้ผมสั่งจุกยางมาต่างหาก จุกยางก็ประมาณ หนึ่งบาท ห้าสิบตังค์เลยอะไรนี่แหละครับ จำไม่ได้ ก็มีแจ็คเสียบชาร์จ ดี ซี หนึ่งตัว อันนี้ก็จะเป็นลูกยางรองตู้นะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่เรา ก็อันนี้ผมใช้ประมาณสี่ตัว ต่อไปก็จะเป็นชุดแอมป์ครับ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที สองคูณสอง ห้าสิบ วัตต์ครับผม อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขั้วแจ็คเสียบไฟ ตัว volume แอมป์แล้วก็ heatsink ระบายความร้อนชิป ไอ ซี ครับผม ตัวแอมป์ก็จะประมาณนี้ เป็นของใหม่ครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยครับผม ตัวนี้จะเป็นชิปใหญ่ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ไอ ซี ใหญ่ครับ ด้านหลังก็นี่เป็นสกรีนโลโก้ แซด เค ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ครับผม นี่ อุปกรณ์ที่เลือกใช้ก็ประมาณนี้ครับผม ยังขาดอีกตัวหนึ่งครับ ตัว แผงวงจร เช็คแบตเตอรี่ ผมยังไม่ได้เอามา สายลำโพงที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น เป็นสายแบบนี้นะครับ สายไฟ สีแดงแบบนี้ขนาด หนึ่งมิลหรือ ศูนย์จุดห้า มิลก็ได้ครับ แต่ให้เลือกเป็นสายแบบนี้นะครับ จะบักกี้ง่ายกว่า ดีกว่า ถ้าเป็นสายแบบนี้ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ครับ บักกี้ติดยาก พอ ลวดเจอทอง ไอ้ขดลวดลวดทองแดงเจอความร้อน จะไหม้แล้วก็บักกี้ไม่ค่อยติดครับ จากประสบการณ์ที่ผมประกอบมาแล้วเจอนะครับ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ สายแบบนี้ครับ ให้เลือกใช้สายแบบนี้ดีกว่า จะบักกี้ง่ายแล้วก็ มีความ ดัดโค้งได้ง่ายครับ เก็บสายก็เก็บง่าย ยังขาดอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง แผงวงจรเช็คแบตแล้วก็ เพจ แอมป์วอลลุ่ม อันนี้ ผมยังไม่ได้สั่งของมานะครับ ยังขาด ไอ้เพจแอมป์วอลลุ่มกับชุดแบตเตอรี่ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่ชาร์จ ก็มาแนะนำให้ รับชมกันคร่าวๆก่อนครับผม เดี๋ยวอุปกรณ์มาครบก็ผมจะทำคลิปรีวิวให้อีกทีครับผม รอติดชมตอนต่อไปด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้าติ๊บ channel ด้วยครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ